มูลนิธิพิทักษ์การนครแม่สอด จัดกิจกรรมวิ่งต่อลมหายใจ ระดมทุนซื้อรถพยาบาลช่วยเหลือผู้ป่วย พร้อมกับทางโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดจัดงานครบรอบ 5 ปีด้วยค่ะ
ที่บริเวณชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายสิริพจน์ อายุสนินหัวหน้าหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การนครแม่สอด พร้อมด้วย นายประกาศิษย์โพสีรองหัวหน้าหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การนครแม่สอด และนายอนุเดชแก้วนาอุด กรรมการหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การนครแม่สอดแถลงข่าวจัดกิจกรรมวิ่งพิทักษ์การแม่สอดรันนิ่ง 2021 วิ่งต่อลมหายใจ และภายในงานมีการเปิดรับสมัครนักวิ่ง ระยะทาง 5 กิโลเมตร ระยะทาง 10 กิโลเมตร ระยะทาง 21 กิโลเมตร ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก เขียนแบบฟอร์มลงสมัครในครั้งนี้ลดทันที 30% นอกจากนี้ยังมีการแสดงเดินแฟชั่นโชว์ที่อยู่ในชุดการแต่งกายสวมเสื้อนักวิ่งต่อลมหายใจจำนวน 10 ชุด นายสิริพจน์กล่าวว่า มูลนิธิพิทักษ์การนครแม่สอดจัดกิจกรรมวิ่งพิทักษ์การนครแม่สอดรันนิ่ง 2021 วิ่งต่อลมหายใจ จะจัดขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ตรงกับวันวาเลนไทน์และรายได้ทั้งหมดจะนำไปซื้อรถพยาบาลที่ได้มาตรฐาน เพื่อนำไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้บาดเจ็บฉุกเฉินในเขตอำเภอแม่สอด และพื้นที่ใกล้เคียง โดยค่าสมัครระยะทาง 5 กิโลเมตร 500 บาท รับเสื้อ BIB วิ่งรอบเหรียญตามระยะ ระยะทาง 10 กิโลเมตร 600 บาท รับเสื้อ BIB และผ้าบัฟ วิ่งรอบเหรียญตามระยะ ระยะทาง 21 กิโลเมตร 800 บาท รับเสื้อ BIB วิ่งจบรับเหรียญตามระยะ VIP 1,500 บาท ระยะไหนก็ได้ รับเสื้อ VIP BIB VIP ผ้าบัฟ หมวก และเหรียญ VIP ปล่อยตัวตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา ณ ลานกิจกรรมด้านล่างห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ แม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ถ้าหากใครสนใจสามารถสมัครทางช่องออนไลน์ www พิทักษ์การแม่สอด .com สำนักงานพิทักษ์การนครแม่สอด ตรงข้ามศูนย์คูโบต้าแม่สอด หน้าดับเพลิงเทศบาลนครแม่สอด ถนนสายแม่สอดถึงตาก อำเภอแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ 0821591669 พร้อมกันนี้ทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด ยังได้จัดงานครบรอบ 5 ปีโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด โดยนายอาริยะสุนันทนามผู้จัดการทั่วไป โรบินสันสาขาแม่สอดได้กล่าวขอบคุณผู้ที่สนับสนุน ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์มาตลอดระยะเวลา 5 ปี ต่อด้วยการแสดงของเยาวชนในพื้นที่อำเภอแม่สอด เป็นการเดินแบบและการเต้น cover dance สร้างบรรยากาศภายในงานให้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน